สวัสดีครับ วันนี้ผมจะทำหลังสัญญา 3 ปีฉบับรีเมคนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าช่องนี้ผมนะครับแยก playlist ไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าใครกลัวงงคุณสามารถไปดูใน playlist ได้นะครับ ผมทำการแยกไว้ให้แล้ว ตอนนี้พวกคุณก็ได้ไม่งงกันนะครับนะ ไปเลือกดูได้เลยนะครับทำไมผมถึงได้ทำหลังสัญญา 3 ปีฉบับรีเมคเพราะผมเชื่อว่าในฉบับที่แล้วผมได้ทำการขยี้มามันเยอะหน่อย ดังนั้นเนี่ย EP นี้ผมจะไม่เน้นขยี้แต่เน้นเพื่อไหลลื่นให้มากที่สุดและได้อรรถรสมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ขอบคุณครับ นะ คนทั้งสองเนี่ยล่อนลงนะครับ บริเวณที่ห่างจากเมืองหูตันไม่ไกลนัก หลังลงสู่พื้นแล้วเนี่ยเสี่ยวเหยียนไม่ได้ใส่ใจราชินีอสูรพิษหรือราชินีเมดูซ่าที่อยู่ข้างกายสีหน้าของเขาเนี่ยค่อนข้างเคร่งขรึมขณะสาว เท้ารวดเร็วตรงไปยังประตูเมืองที่เปิดอยู่ หลังจากนั้นเมื่อเดินเข้าใกล้เข้าถึงประตูเมืองเนี่ยเสี่ยวเหยียนเงยหน้าขึ้น ชำเลืองมองตัวอักษรขนาดใหญ่3คำเมืองหูตันหรือเมืองอูฐาน เหนือประตูเมืองฝีเท้าของเขาเนี่ยเผลอหยุดชะงักลง เมื่อเขาจ้องมองฝูงชนและนิ่งนะครับ ฟังเสียงแบบจอแจของผู้คนเนี่ยซึ่งดังเข้ามาภายในอุโมงค์ใต้กำแพงเมืองเบาๆเขาเนี่ยถอดถอนหายใจอ่อนๆและพึมพำกับตนเอง เมืองอูฐานข้าเสี่ยวเหยียนในที่สุดก็กลับมาถึงบ้านแล้ว เสี่ยวเหยียนเนี่ยสาวเท้าขึ้นขึ้นลงๆนะครับ เดินตรงไปเนี่ยทางประตูเมือง ผ่านอุโมงค์ที่ค่อนข้างมืดครึ้มเข้าไปในเมือง หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพื้นที่เบื้องหน้าสายตาของเขาเนี่ยก็พลันสว่างขึ้นภายใต้แสงอาทิตย์ เขาเงยศีรษะขึ้นเล็กน้อยท่าทางแยกคุ้นตา บนถนนที่แสนแบบคิดถึงที่พลันปรากฏสู่สายตา2 ปีแล้วทว่าแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยเสี่ยวเหยียนหัวเราะเบาๆความรู้สึกแบบอบอุ่นบางๆที่ได้กลับมายังบ้านเกิดเป็นเหตุให้ความเคร่งเครียดจริงจังบนใบหน้าของเขาเนี่ยอ่อนแอลงบ้างเล็กน้อย เขาได้หันชำเลืองมองราชินีเมดูซ่าซึ่งกำลังเดินตามมาที่หลังด้วยท่วงท่าอันมั่นคงไม่ช้าก็เร็ว จนเกินไปหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเขาหันกลับไปยก ขาขึ้นและก้าวเดินตรงไปยังตามถนนที่เคยย่ำเดินมานับ 10 ปี เสี่ยวเหยียนเนี่ยกังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านของเขาอยู่ในใจไม่หยุดในระหว่างทางรีบเดินเร็วจี๊ดเนี่ยไปตามถนนที่อยู่ในความทรงจำ ในระหว่างทางเขาเดินผ่านตลาด 2-3 แห่งซึ่งเป็นของตระกูลเซียว เขาชะลอฝีเท้าลงเล็กน้อยใบหน้าบูดบึ้งถึงมาขึ้นมาแบบขณะเห็นได้ว่าตลาดเหล่านี้ไม่มีครับมีผู้คนเนี่ยไม่มากนัก หลังจากนั้นแล้วเนี่ยฝีเท้าเขาก็ค่อยๆเร่งขึ้นนะครับเร็วขึ้น กว่า10 นาทีต่อมาเสี่ยวเหยียนซึ่งเดินผ่านถนนสาย หลายสายที่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับพลันหยุดฝีเท้าลง เขาเงยศีรษะขึ้นมองลานกว้างผืนใหญ่ที่อยู่ตรงสุดปลายถนนสายนั้นประตูบนบานบ้านนั้นปรากฏตัวอักษรใหญ่2ตัวตระกูลเสี่ยว นี่เป็นเหตุให้เขาเนี่ยค่อนข้างแบบผ่อนลมหายใจโล่งอกออกมาบ้างแล้ว เสี่ยวเหยียนได้ยืนอยู่หน้าประตูบ้านของตนทว่าเขาเนี่ยดูกังวลยิ่งขึ้นสายตาเนี่ยกวาดมองรอบบ้านเมื่อครั้งที่เขาเนี่ยออกจากบ้านไปสถานที่แห่งนี้ดูคล้าย ค้ำไปด้วยผู้คนนะครับมากมายอย่างไรก็ตามบัดนี้กลับ ดูแห้งแล้งราวกับทะเลทรายก็ไม่ปานตรงประตูใหญ่ที่มองเห็นได้ในบัดนี้ไม่มียามยืนเฝ้าประตูแม้แต่คนเดียวเกิดอะไรขึ้นกันแน่เสี่ยวเหยียนใบหน้าบูดบึ้งเล็กน้อยเขาเนี่ยเอียงคอชำเลืองมองราชินีเมดูซ่าที่อยู่ด้านข้าง หลังจากนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งเขาเนี่ยพลันเอ่ยถามขึ้นมาเบาๆท่านช่วยให้สัญญาแก่ข้าสักอย่างได้หรือไม่ ไม่ตอบแบบไม่คิดสตรีผู้นี้ดูเหมือนยังขุ่นเคืองใจกับการกระทำของเสี่ยวเหยียนเมื่อก่อนหน้านี้ ดังนั้นนางจึงปฏิเสธเขาอย่างชัดเจนในทันทีที่ได้ยินคำพูดของเขา ราคาคือวัตถุดิบชนิดหนึ่งที่จำเป็นต่อการกลั่นยาหลอมรวมจิตวิญญาณเสี่ยวเหยียนกล่าวเบาๆเจ้ามีอยู่หรือในต่างราชินีเมดูซ่าเนี่ยกลับพลันเบิกกว้างขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดของเขา ข้ามีผลเข็มปีศาจแห่งความตายเสี่ยวเหยียนเนี่ยเคยเก็บสมุนไพรมากมายไม่น้อยมาจากหุบเขาเล็กๆในเทือกเขาสัตว์เทพก่อนที่เขาเนี่ยจะจากที่นั่นมาและผลเข็มปีศาจแห่งความตายก็เป็นจำนวนนะครับก็อยู่ในจำนวนสำหรับการกลั่นยาหลอมรวมจิตวิญญาณก็บังเอิญอยู่ในกลุ่มสมุนไพรเหล่านั้นด้วย คือเรื่องอันใดวันนี้ท่านจะเชื่อฟังข้า ข้าฆ่าคนได้ราชินีเมดูซ่าเนี่ยเพียงนิ่งไปนะไม่ถึง2วินาทีก่อนที่จะพยักหน้าในหัวใจของนางเนี่ยการฆ่าคนนั้นสบายยิ่งกว่าการทำสิ่งอื่นใด เซียวเหยียนยิ้มและหมุนกายนะครับดอกเดินผ่านประตูเข้าไปอย่างไรก็ตามชั่วขณะที่ฝีเท้าข้างหนึ่งเขาเนี่ยกำลังจะก้าวผ่านประตูไปมีเสียงอ่อนเยาว์เนี่ยเกี้ยวกาดเบาๆสายหนึ่งเนี่ยดังขึ้นด้านหลังประตูนั้นเจ้าเป็นใครเจ้าคิดว่าตระกูลเสี่ยวของเราจะยอมให้ถูกเหยียบย่ำได้โดยง่ายหรือ เมื่อได้ยินเสียงนี้เนี่ยฝีเท้าของเสี่ยวเหยียนเนี่ยก็ได้แต่หยุดชะงักลงเขาเนี่ยหันไปยังทิศทางที่เสียงนั้นเนี่ยปรากฏขึ้น ที่ด้านหลังประตูเด็กสาวตัวน้อยน่ารักซึ่งมีอายุในราว 12-13 ปีนั้น กำลังจ้องมองมาทางเขาอย่างโกรธเคืองพร้อมดวงตาเบิกกว้างเจ้า สายตาเสี่ยวเหยียนเนี่ยกวาดมองทั่วทั้งร่างของเด็กสาวน้อย นะครับความทรงจำหลายปีก่อนค่อยๆผุดขึ้นมาจากห้วงลึกในหัวใจ สีหน้าของเขาเนี่ยแปรเปลี่ยนอ่อนโยนขึ้นเล็กน้อยขณะเอ่ยเบาๆพร้อมรอยยิ้มข้าจำเจ้าได้เจ้าคือเสี่ยวชิงใช่หรือไม่ น้องสาวของเสี่ยวเหมยเจ้าเติบโตขึ้นมากตั้งแต่ตอนที่ข้าได้เห็นเจ้าล่าสุดเมื่อ2 ปีก่อน เมื่อนางได้ยินคำเรียกขานชื่อของนางโดยไม่มีอาการลังเลเด็กสาวตัวน้อยตกใจอย่างเห็นได้ชัดในตาเนี่ย เฉลียวฉลาดของนางเนี่ยหยุดลงบนเรือนร่างของราชินีเมดูซ่าชั่วขณะ แม้นางในขณะนี้ยังค่อนข้างเยาว์วัยนางยังคงตะลึงลานกับความงดงามของสตรีเปี่ยมเสน่ห์ซึ่งปิดบังใบหน้าของตนไว้ด้วยผ้าคลุมผืนหนึ่งอยู่ผู้นี้ นางเนี่ยตกตะลึงไปชั่วครู่ก่อนที่สายตาจะหันมาหยุดลงบนใบหน้าของเสี่ยวเหยียนเด็กสาวตัวน้อยจ้องมองเขาคงคุ้นตาอยู่บ้างในขณะนี้นะครับที่คิ้วเนี่ยขมวดและครุ่นคิดอย่างหนัก หลังขมวดคิ้วนิ่งนะครับ หน้าเนี่ยแบบว่าครุ่นคิดอยู่เป็นเวลานานเสี่ยวชิงเนี่ยดูเหมือนจะพลันนึกได้ถึงบางสิ่งใบหน้าเล็กจิ้มลิ้มของนางเนี่ยซึ่งกำลังเผชิญอยู่กับเสี่ยวเหยียนพลันแดงเรืองขึ้นมาในทันทีในตาเนี่ยเฉลียวฉลาดของนางกำลังเต้นระริกด้วยความประหลาดใจ ซึ่งเจือไว้ด้วยความยินดีและความตื่นเต้น ครู่ต่อมาเด็กสาวตัวน้อยที่ไม่อาจควบคุมความตื่นเต้นของตนเอาไว้ได้ ก็พลันกระโจนเข้าใส่เสี่ยวเหยียน ท่านพี่เสี่ยวเหยียนเป็นท่านจริงๆ ในที่สุดท่านก็กลับมาแล้ว เสี่ยวเหยียนเนี่ยก้าวไปข้างหน้าก้าวหนึ่งและรับตัวนะครับ เด็กสาวที่กระโจนเข้ามาเอาไว้ เขายิ้มแล้วลูบไล้นะครับ เรือนผมของเสี่ยวชิงขณะกล่าวด้วยน้ำเสียงแบบอ่อนโยนยิ่ง เด็กน้อยไม่เห็นเจ้ามา2 ปีดูเหมือนเจ้าจะไล่ตามพี่สาวของเจ้าไม่ติดไปแบบติดๆแล้วในอนาคตข้างหน้าเจ้าจะต้องสะสวยมากขึ้นแน่ๆท่านพี่ฮือในที่สุดท่านก็กลับมาแล้ว มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นกับบ้านของเรามีพวกคนไม่ดีกำลังฉวยโอกาสเอาเปรียบพวกเราอยู่ พวกเขามาที่ตระกูลเสี่ยวของพวกเราทุกวันข้าได้ยินมาจากท่านแม่ว่า พวกเขาต้องการที่จะฉกตลาดของพวกเราไปเมื่อไม่นานมานี้ พวกเราไม่กล้ากระทั่งจะเดินออกไปนอกบ้าน และเสี่ยวชิงเนี่ยเงยหน้าจิ้มลิ้มที่กำลังร้องไห้นะครับ แบบโอ้โหร้องไม่หยุดเนี่ยขึ้นมาจากแผ่นอกของเสี่ยวเหยียนดวงตาของนางแดงฉ่ำขณะนางเนี่ยร้องไห้คร่ำครวญ เสี่ยวเหยียนเนี่ยพยักหน้าน้อยๆนะครับเขาเนี่ยยิ้มขณะตบแผ่นหลังของเสี่ยวชิงและกล่าวนุ่มนวลเอาแหละเด็กน้อย เจ้าไม่ต้องกลัวไปมอบเรื่องราวทั้งหมดให้พี่เสี่ยวเหยียนจัดการ พาข้าไปชมดูสักหน่อย ได้ได้เสี่ยวชิงพยักหน้านะครับ แล้วก็เชิดศีรษะเล็กน้อยเนี่ยของนางตั้งแต่ที่เสี่ยวเหยียนเนี่ยเคยช่วยให้ตระกูลเสี่ยวได้กลายเป็นตระกูลที่ใหญ่ที่สุดในเมืองอูฐาน ตัวการลงมือเนี่ยอย่างรวดเร็วเพียงกระบวนท่าเดียวในครั้งนั้น ชื่อเสียงของเสี่ยวเหยียนก็ยิ่งใหญ่หนักหนาในหมู่คนรุ่นราวคราวเดียวกับเสี่ยวชิง ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย2 ปีมานี้ ตระกูลเสี่ยวยังค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นด้วยยารักษาที่เสี่ยวเหยียนทิ้งไว้ ให้ดังนั้นเนี่ยท่านพี่เสี่ยวเหยียนผู้นี้ผู้ซึ่งจากบ้านไปเพื่อฝึกยุทธจึงแทบจะถูกมองว่าเป็นยอดยุทธราวกับเทพเจ้าผู้หนึ่ง ในหัวใจของเด็กๆเหล่านี้ เสี่ยวเหยียนเนี่ยยืดตัวตรงและจ้องมองเสี่ยวชิง ซึ่งกำลังกระโดดโลดเต้นอยู่บนทางเดินเล็กๆ ในขณะที่นางเนี่ยเคลื่อนไปข้างหน้า ด้วยอารมณ์ที่กำลังดีใจยิ่ง อย่างไรก็ตามใบหน้าของเขาเนี่ยค่อนข้างเคร่งขรึม ฝ่ามือเนี่ยแตะดาบหยวนยักษ์บนแผ่นหลังรังสีสังหารเย็นชาดุร้าย พันแผ่พุ่งขึ้นมาภายใต้ร่างกายจน เป็นเหตุให้ราชินีเมดูซ่าเนี่ยกระตุกคิ้วด้วยความประหลาดใจ ฝีเท้าของเซียวเหยียนเนี่ยก้าวผ่านไปตามเส้นเดินนะครับที่ปูราดด้วยแผ่นหิน เล็กๆตามหลังของเสี่ยวชิงเนี่ยสภาพแวดล้อมคุ้นตาซึ่งเขาเนี่ยไม่เคยเห็นมา2 ปีเป็นเหตุให้ความทรงจำในครั้งเยาว์วัยค่อยๆผุดพายขึ้นมาในใจ เสี่ยวเหยียนเนี่ยเดินตามเสี่ยวชิงผ่านทางเดินเล็กๆ 2-3 สาย ตึกที่ดูค่อนข้างใหญ่โตโออาจเนี่ยค่อยๆปรากฏขึ้นที่สุดสายตา คนไม่ดีพวกนั้นอยู่ข้างในท่านผู้เฒ่าที่หนึ่งและท่านอื่นๆเนี่ยก็อยู่ข้างในเช่นกันอย่างไรก็ตามพวกท่านเนี่ยทุกคนยังบาดเจ็บอยู่ไม่เช่นนั้นเนี่ยคนพวกนั้นก็คงไม่กล้าทำตัวอวดดีปานนี้เสี่ยวชิงเนี่ยเกวียงหมัดน้อยๆของนางตรงไป ทางตึกใหญ่และกล่าวอย่างเสียงขุ่นเคืองใจ บาดเจ็บหรือมีบางสิ่งเกิดขึ้นกับตระกูลเสี่ยวจริงๆเสี่ยวเหยียนเนี่ยเม้มปากแน่นเขาเนี่ยก้าวขึ้นไปตามบันไดหินและในที่สุดเนี่ยก็หยุดที่ด้านนอกประตูใหญ่ซึ่งปิดสนิทเมื่อได้ยินเสียงดังระลอกออกมาจากนะครับข้างใน รอยยิ้มเย็นชาเนี่ยค่อยๆแบบยกสูงขึ้นที่สุดแบบมุมปากแล้วนะครับนะเหมือนแบบจะกินเลือดกินเนื้อ ห้องโถงกว้างขวางโออาจดูค่อนข้างมืดและบรรยากาศภายในนั้นค่อนข้างหม่นหมองมีคนอย่างน้อยที่สุดสัก100 คนรวมตัวกันอยู่ภายในห้องโถงกว้างขวางนี้คนเหล่านี้แบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ซึ่งกำลังเผชิญหน้ากันอยู่พวกเขาจ้องมองกันและการไปมาด้วยท่าทีคุกคามดูราวกับการเจรจาที่พร้อมจะระเบิดขึ้นได้ทุกเมื่อ มีผู้คน 2-3 คนเนี่ยนั่งอยู่เบื้องหน้ากลุ่มคนทั้งสองฝ่ายด้านหน้าเนี่ยกลุ่มคนบ้านตระกูลเสี่ยวผู้เฒ่าทั้ง3เนี่ยแห่งตระกูลเสี่ยวนั่งอยู่อย่างไรก็ตามใบหน้าของผู้คนทั้ง3เนี่ยในขณะนี้เนี่ยซีดเซียวนักจากภาพภายนอกที่เห็นเนี่ยพวกเขาไม่อาจปิดซ่อนเต่าชีที่กำลังไหลล้นออกมาจากร่างกายเห็นได้ชัดว่าพวกเขามีอาการบาดเจ็บภายในร้ายแรงไม่น้อย ที่ด้านตรงข้ามนะครับกับ คนตระกูลเสี่ยวเนี่ยมีกลุ่มคนใหญ่โตท่าทางดุร้ายคน3คนนะครับนั่งอยู่บนเก้าอี้สำหรับผู้อาวุโสซึ่งมี ผู้นำกลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยนั่งอยู่หนึ่งในนั้นเห็นได้ชัดว่าเป็นผู้นำตระกูลเจรี ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกเสี่ยวเหยียนกำลาบเจียรี่ปี เสี่ยวเหยียนเนี่ยยังรู้จักอีกผู้หนึ่งเขาก็คือ เอาป้าผาตันประมุขของหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ซึ่งเคยยืนเคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่ตระกูลเสี่ยวในเมืองอูฐานมานานตระกูลเอาป้า คนที่สามค่อนข้างจะไม่คุ้นตาเลยคนผู้นี้สวมใส่ชุดคลุมของนักปรุงโอสถผืนหนึ่งสีหน้าของเขาเนี่ยแลดูเย็นชาและเคร่งครัด อายุอานามอยู่ในราว50 ปีหรือมากกว่านั้นอีกประการหนึ่งสิ่งที่ดึงดูดความสนใจที่สุดก็คือเข็มกลัดรูปหม้อกันยาที่ติดอยู่บนทรวงอก ของคนในชุดคลุมยาวผู้นี้ริ้วสีเงิน3แถบปรากฏอยู่บนเข็มกลัดซึ่งกำลังขยับเบาๆราวกับมีชีวิต เป็นนักปรุงโอสถระดับ3ผู้หนึ่ง ในเมืองอูฐานซึ่งไม่เคยมีสมาคมนักปรุงโอสถตั้งอยู่สักแห่งหนึ่งนะครับนักปรุงโอสถระดับ3เป็นบุคคลที่สามารถทำให้พรรคใดเนี่ยเกิดความรู้สึกเคารพนับถือยิ่ง นักปรุงโอสถระดับ3แปลกหน้าผู้นี้เนี่ยก็กำลังเป็นบุคคลที่ผู้เฒ่าทั้ง3เนี่ยแห่งกลุ่มตระกูลเสี่ยว แห่งกลุ่มตระกูลเสี่ยวเนี่ยหวาดกลัวอย่างยิ่ง ท่านประมุขทั้งสองตระกูลเสี่ยวของเราอาจจะกำลังประสบปัญหาอย่าง คือแบบปัญหาบางอย่างอยู่ในขณะนี้ทว่าพวกท่านทั้งคู่คิดจริงๆหรือว่าตระกูลเสี่ยวของพวกเราเป็นเพียงโคลนตมที่จะสามารถเหยียบย่ำตามอำเภอใจได้ตลาดในเมืองอูฐานเป็นสิ่งที่พวกเราตระกูลเสี่ยวทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างมันขึ้นมาเจ้าคิดจะซื้อพวกมันด้วยราคาที่ต่ำปานนี้พวกเจ้ากำลังฝันอยู่หรืออย่างไร ใบหน้าผู้เฒ่าที่สองเนี่ยกำลังแดงคล้ำและรุ่มลึกราวกับสายน้ำสายตาเขาเนี่ยกวาดมองกลุ่มคนตรงข้ามนะครับที่ดูราวกับฝูงเสือร้ายและหมาป่าขณะกล่าวเสียงเย็นชาฮ่าฮ่า ผู้เฒ่าที่สองกล่าวตลกแล้วใน2 ปีมานี้ตระกูลเสี่ยวของเจ้าครอบครองเงินทองทั้งหมดในเมืองหูฐานหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปดูเหมือนว่าพวกเราก็คงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องอพยพคนออกจากเมืองนี้ไปเสียแล้วทว่าสถานที่เป็นรากฐานของพวกเราหากพวกเราเนี่ยจากไปก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปตั้งต้นอาศัยอยู่ที่อื่น พวกเราเองก็ไม่มีทางเลือกอื่นเพื่อที่จะเอาตัวรอดไปได้ข้าหวังว่าพวกท่านผู้เฒ่าทั้งสามจะยินยอมหากพวกท่านเห็นด้วยกับเงื่อนไขที่พวกเราเสนอให้ตระกูลของพวกเราก็จะไม่ก่อปัญหาให้แก่ตระกูลเสี่ยวในอนาคตข้างหน้า เพื่อเห็นแก่ความสัมพันธ์แต่เก่าก่อนของพวกเรานี่มิใช่ข้อดีต่อพวกท่านทุกฝ่ายในอันที่จะทำการค้าร่วมกันหรือ เอาป้าผาตันเนี่ยยิ้มแล้วกล่าว หมื่นเหรียญทองสำหรับตลาดหนึ่งแห่งพวกเจ้าเป็นโจรปล้นทรัพย์หรืออย่างไรผู้เฒ่าที่สามเนี่ยซึ่งมักมีบุคลิกแข็งก้าวเนี่ยจ้องมองนะครับเอาป้าผาตัน ด้วยดวงตาแดงก่ำเขาเนี่ยเผลอแบบตบโต๊ะขนาดชี้ไปทางเอาป้าผาตันและเอ็ด โรยออกมานะครับด้วยความโกรธเกรี้ยว น้องสาวผู้เฒ่าที่หนึ่งเนี่ยฉุดนะครับดึงผู้เฒ่าที่สามเนี่ยซึ่งกำลังลุกขึ้นยืนเอาไว้และร้องออกไปเบาๆอย่าทำให้เรื่องราววุ่นวายเกินหน้าที่ของเจ้าผู้เฒ่าที่สามเนี่ยกระแทกตัวกลับนั่งนะครับแล้วก็ แบบว่าถ้วยชาในมือเนี่ยถูกบีบจนระเบิด แหกความเกรี้ยวกราดของผู้เฒ่าที่สามช่างมากมายเช่นเคยความโกรธจะทำร้ายร่างกายของท่านเอาได้ เจอรี่ปีเนี่ยซึ่งนิ่งเงียบอยู่พลันหัวเราะเสียงแบบเข้มออกมากล่าวโชคไม่ดีพวกท่านทั้งหมดไม่มีหนทางเลือกอื่นนอก กับเรื่องราวในวันนี้เนี่ยหากพวกท่านยอมขายสถานที่ทั้งหมดก็จะถูกขาย หากพวกท่านไม่ยอมขายสถานที่ทั้งหมดก็คงจะถูกขายอยู่ดี เจอรี่ปีในครั้งนั้นเนี่ยพวกเราไม่ควรที่จะปาณีเจ้าปล่อยให้สุนัขเช่นเจ้ามีชีวิตอยู่ ผู้เฒ่าที่หนึ่งเนี่ยกล่าวเสียงแบบเคร่งขรึม ข้าขออภัยไม่มียาแก้ความเสียใจวางขายอยู่บนโลกใบนี้เสียด้วยเจอรี่ปีเนี่ยยิ้มนะครับความดุร้ายเหี้ยมโหดบนใบหน้าเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้คนเนี่ยรู้สึกถึงความเย็นชาในหัวใจของเขาวันนี้ข้าเจอรี่ปีจะขอคืนความสูญเสียทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นกับตระกูลเจอรี่ของเราให้ ต้องก้ำกลืนฝืนทนตั้งแต่2 ปีก่อน หากพวกเจ้าทุกคนอยากใช้กำลังบังคับพวกเราตระกูลเสี่ยวก็พร้อมจะสู้จนกว่าพวกเราทั้งสองฝ่ายจะต้องเสียหายใหญ่หลวงผู้เฒ่าที่หนึ่งเนี่ยนิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่งขณะจ้องมองในตาดุจดังงูพิษนะครับของเจลลี่ปีเขาเนี่ยพลันเอ่ยเสียงเข้มออกมา ในขณะนี้เนี่ยเขาได้แต่หวังว่าอีกฝ่ายจะไม่คิดใช้กำลังบังคับและเลือกจะเลื่อนเวลาออกไป ฮ่าฮ่าเจ้าลูกนอกคอกเฒ่าเจ้ามีคุณสมบัติอันใดมาต่อสู้กับพวกเราหากเจ้ามีปัญญาก็ไปเรียกเสี่ยวจันออกมาด้วยสภาพย่ำแย่ของพวกเจ้าทั้งสามในขณะนี้เนี่ยข้าคนเดียวก็จัดการพวกเจ้าทั้งสามได้แล้ว เจลลี่หาวเนี่ยหัวเราะเย็นชา หางตาของผู้เฒ่าที่หนึ่งเนี่ยกระตุกวูบเบาๆเขาเนี่ยโบกมือกั้นขวางคนนะครับกลุ่มโกรธเกรี้ยวในตระกูลเสี่ยวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยของตน สายตาจ้องมองเจลลี่ปีด้วยท่าทางแบบเย็นชาและดุร้ายกล่าวเสียงเย็น หากเจ้ากล้าแตะต้องตระกูลเสี่ยวของพวกเราลูกหลานตระกูลเสี่ยวของพวกเราจะทำให้เจ้านอนก็นอนไม่หลับกินก็กินไม่สงบอย่างแน่นอนคอยดูหากเขากลับมาเมื่อใดเจ้าก็รอรับความแก้แค้นที่สาสมจากเขาได้เลย เขาหางตาของพวกเขาเนี่ยพันกระดุกวูบไม่ทราบเหตุใดไม่เพียงเจอรี่ปีและเอาป้าผาตันจะเงียบเสียงลงเพราะว่ามือนักปรุงโอสถเนี่ย ที่แปลกหน้าด้านข้างซึ่งวางเท้าอยู่บนพนักก็ยังเผลอกระตุกวูบ ร่างเขาเนี่ยเงาร่างอ่อนเยาว์ค่อยๆฉายวาบขึ้นมาภายใต้จิตใจของทุกคนผู้ เมื่อ3 ปีก่อนเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มผู้ซึ่งมีอายุเพียง15 ปีผู้นั้นผู้ส่งตระกูลเจอรี่ซึ่งเคยเจริญรุ่งเรืองต้องตกอับอยู่ในสภาพเลวร้ายยิ่ง2 ปีต่อมาเด็กหนุ่มในครั้งนั้นได้ไปหาเรื่องกับพรรคเมคาคาม ซึ่งหน้าและกระทั่งกลับมานะครับกลับออกมาเนี่ยได้ในสภาพร่างกายที่ครบถ้วน ควรจะเป็นที่รู้กันว่าในสายตาเจอรี่และพรรคเหล่านี้เนี่ยพรรคเมคาคามดุจเหมือนพระเจ้าใครก็ตามที่มา จากพรรคเมคาคามก็เพียงพอจะกวาดล้างพรรคทั้งหมดในเมืองหูตันนี้ไปได้แล้ว เมื่อพวกเขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเด็กหนุ่มจากตระกูลเสี่ยวที่ต่อกรกับพรรคเมคาคามเป็นครั้งแรก เกือบทุกคนในเมืองหูฐานเนี่ยล้วนตกใจไปร่วมนาทีพรรคต่างๆเคยเป็นศัตรูกับตระกูลเสี่ยวต่างพากันรู้สึกหนาวและเยือกไปถึงกระดูกของตนหากไม่ใช่เพราะว่ามียอดยุทธลึกลับไม่ทราบที่มาผู้หนึ่งเนี่ยได้บอกเจียรี่ปีเกี่ยวแก่ข่าวของเสี่ยวเหยียนว่าพรรคเมคาคามรอบสังหารทิ้งเงียบๆดูท่าว่าเจียรี่ปีคงไม่กล้าที่จะมายังบ้านตระกูลเสี่ยวและปล้นพวกเขาในขณะที่อีกฝ่ายเนี่ยกำลังประสบปัญหาอยู่แม้เขาจะมีความกล้ามากกว่านี้สัก10 เท่าและยังได้นักปรุงโอสถระดับ3ผู้หนึ่งคอยหนุนหลังก็ตาม ใช่งั้นเจ้าก็รอไปเถอะหากเจ้ารอจนตัวตายเจ้าก็รอได้พบไอ้ลูกกำพร้าน้อยที่ชื่อว่าเสี่ยวเหยียนผู้นั้นได้อีกครั้งหนึ่งเจอรี่ปีเนี่ยหัวเราะเย็นชาวางแผนที่จะใช้สิ่งนี้นะปิดซ่อนความหวาดกลัวต่อ คนผู้หนึ่ง พี่อาวพวกเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องชักช้าอีกต่อไปในเมื่อพวกเขาเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอเช่นนั้นพวกเราก็น่าจะลงมือตรงๆการผูกขาดของตระกูลเสี่ยวในหลายปีที่ผ่านมานี้แทบทำให้พวกเราต้องล้มละลายแล้วพวกเราไม่จำเป็นต้องมีมารยาทอีกต่อไปเจอรี่ปีนะหันไปกล่าวแก่อัลป้าผาตันด้วยเสียงแบบเคร่งขรึม ในเมื่อพวกท่านทั้งสามไม่ยอมเข้าใจสถานการณ์ที่พวกท่านกำลังเผชิญอยู่ก็อย่าได้โทษว่าข้านั้นใจร้ายอัลป้าผาตันเนี่ยถอดถอนหายใจอย่างผิดหวัง เขาได้โบกมือชายร่างใหญ่เนี่ยกว่า10นายเนี่ย ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยพันชักอาวุธที่เอวของตนออกมาพร้อมเพรียงดังแคกพวกเขาจ้องมองกลุ่มตระกูลเสี่ยวที่ด้านตรงข้ามด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรังสีสังหาร ในเมื่อเจ้าคิดจะใช้กำลังกำจัดทุกคนต่อให้พวกเราต้องสู้จนคนสุดท้ายก็ตาม ตระกูลเสี่ยวของเราก็จะทำให้พวกเจ้าทุกคนเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานถึงที่สุด ผู้เฒ่าที่หนึ่งซึ่งกำลังอดกลั้นอยู่เนี่ยพลันตบฝ่ามือของตนเนี่ยลงบนโต๊ะ ขณะที่ระเบิดขึ้นนะครับในที่สุดเนี่ยเขาก็พลันลุกขึ้นยืนและตะโกนออกไปได้อย่างโกรธเกรี้ยว ท่านผู้เฒ่าที่หนึ่ง ตระกูลเสี่ยวไม่มีคนขาดที่เอาแต่คิดจะหลบหนี มาสู้ตายกับพวกมันกันเถิด ที่ด้านหลังสมาชิกกว่า10คนของตระกูลเสี่ยวเนี่ยล้วนมีใบหน้าแดงก่ำเพราะความโกรธเกรี้ยว หากพวกเราอดทนจนกว่าท่านประมุขน้อยแห่งตระกูลเสี่ยวจะกลับมาได้ เราก็สามารถตอบแทนความคับแค้นใจที่ต้องอดทนในวันนี้ผู้เฒ่าที่หนึ่งเนี่ยคว้าจับอากาศหยาบแห้งขณะกัดฟันและส่งเสียงร้องออกมา ประมุขน้อยคำพูดนี้บ่งบอกถึงการยอมรับจากเราผู้เฒ่าในตระกูลผู้สืบทอด ตระกูลเสี่ยวในอนาคตข่าวที่แพร่สะพัดออกมาจากพรรคเมฆาคามเป็นเหตุให้สมาชิกในตระกูลเสี่ยว ทุกคนต่างรู้สึกภาคภูมิใจกับสมาชิกในตระกูลที่ชื่อเสี่ยวเหยียนนี้ รวมถึงผู้เฒ่าทั้งสามที่เคยดูแคลนเขาในอดีตด้วย ข้าเสียใจทว่าเจ้าอาจจะไม่มีโอกาสเช่นนั้นในอดีตเสี่ยวเหยียนสังหารศิษย์ของข้าวันนี้ข้าจะให้ตระกูลเสี่ยวของเจ้าตายตกตามกันไป นักปรุงโอสถเนี่ยนิ่งเงียบอยู่พลันลุกขึ้นยืนและกล่าวด้วยเสียงแบบแหบพร่าง นักปรุงโอสถผู้นั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นสายตาค่อยๆกวาดมองทุกคนในตระกูลเสี่ยวเขาเอ่ยเบาๆข้าลืมบอกพวกเจ้าไปศิษย์ของข้าก็คือหลิวซื่อซึ่งเคยช่วยตระกูลเจอรี่กันยารักษาในอดีตนั่นเอง ขณะที่คำพูดของนักปรุงโอสถนั้นเนี่ยค่อยๆสิ้นสุดลงพลังรุนแรงสายหนึ่งเนี่ยในระดับเซียน6ดาวเนี่ยก็คือเป็นอย่างน้อยพันแผ่พุ่งขึ้นมาจากในร่างกายของเขาภายใต้แรงกดดันของพลังนี้ผู้เฒ่าที่หนึ่งและคณะบาดเจ็บหนักอยู่แล้วต่างรีบถอยหลังไปหลายก้าวสีหน้าพวกเขาเนี่ยซีดเซียวเล็กน้อยฆ่าพวกมันอย่าปล่อยให้ใครมีชีวิตรอดเจอรี่ปีเนี่ยยิ้มขณะกล่าวเสียงแบบเข้มดุร้ายพร้อมกับจ้องมองดวงตาโกรธเกรี้ยวของบรรดาสมาชิกในตระกูลเซียว ดูเหมือนสวรรค์คงอยากให้พวกเราตระกูลเสี่ยวไปอยู่ด้วยแล้วในวันนี้ เลือดสดๆไหลออกมาจากมุมปากของผู้เฒ่าที่หนึ่งขณะจ้องมองกลุ่มคนที่กำลังยิ้มยิงฟันนะครับโหดเหี้ยมเข้าล้อมกรอบพวกเขา สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและหม่นหมองแข็ง พวกขณะที่เหล่าสมาชิกตระกูลเสี่ยวตัดสินใจจะต่อสู้เอาเป็นเอาตายด้วยชีวิตของตนเสียงประตูที่ถูกผลักเปิดออกดังขึ้นรั่นนะครับขัดจังหวะการสังหารหมู่ที่กำลังจะเกิดขึ้น บานประตูถูกผลักเปิดออกช้าๆและแสงสว่างจ้า แสบตาที่ติดตามช่องประตูคืบคลานเข้ามาจนกระทั่งพุ่งไปถึงอีกด้านหนึ่งของห้องโถง ทุกคนในห้องโถงกว้างใหญ่นะครับหันศีรษะของตนเนี่ยไปทางประตูบานใหญ่ เงาร่างของเด็กหนุ่มรูปร่างผอมบางผู้หนึ่งเนี่ยกำลังเดินเข้ามาช้าๆข้าขออภัยข้ากลับมาช้าไปสักหน่อย เสียงขอโทษเด็กหนุ่มดังขึ้นเบาๆได้ยินน้ำเสียงที่คุ้นเคยเช่นนี้ผู้เฒ่าที่หนึ่งตกใจในครั้งแรกทันใดนั้นร่างเก่งแน่นของเขาก็ผ่อนนะครับผ่อนคลายลงสิ้นเชิงน้ำตาขุ่นๆเนี่ยสองหยดเนี่ยซึ่งความตื่นเต้นไหลลินลงไปตามใบหน้าสูงวัยและกลิ้งลงสู่พื้นไปนั่นเอง นะครับต้องบอกตอนนี้น่าจะเป็นตอนที่ 7นะครับนะน่าจะประมาณตอนที่7นะครับที่เสี่ยวเหยียนกำลังจะ กลับบ้านนะครับน่าจะประมาณนี้อาจจะได้เห็นอะไรที่สนุกกว่านี้ด้วยนะครับโอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าขอบครับ